ขายในพื้นที่ของตัวเองเสร็จปุ๊บทูตพาณิชย์
ถูกต้องครับแล้วขายระหว่างจังหวัดด้วยกัน
อ๋อต้องเซลแมนแต่ละจังหวัดต้องมาคุยกัน
ถูกต้องครับเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เป็นทีม
โอ้โห
ผลไม้ที่ไหนล้นจากปากใต้ลองกองเยอะส่งไปภาคเหนือคุยกับเซลแมนจังหวัดภาคเหนือคุยกับเซลแมนจังหวัดอีสานถูกต้องครับลำไย
ค่ะ อ่าอ่าอ่า แลกเปลี่ยนกัน
ลำพูนออกเยอะเชียงใหม่ก็ส่งมาปากใต้ส่งไปภาคตะวันออกอย่างนี้เป็นต้นครับ
อ่า อ่า อ๋อค่ะ
ทีมเซลแมนประเทศนี่ก็เหมือนกัน
ทำเขาต้องทำอะไรบ้างคะตอนนี้ที่เขาทำกันอยู่
ก็จะต้องมีทีมเซลแมนประเทศ ทูตพาณิชย์ก็จะเป็นแกนกลางก็จะมีนักธุรกิจไทยที่ไปลงทุนต่างประเทศ จะต้องมี ผู้ส่งออกที่จำเป็นต้องไปขอความช่วยเหลือมีการประชุมกันว่าจะบุกตลาดไหนยังไงในประเทศที่รับผิดชอบสินค้าไหนที่มีความสำคัญและเป็นที่ต้องการนะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์อะไรที่ส่งข้อมูลกลับมายังส่วนกลางของกระทรวงพาณิชย์และเราก็จะไปประสานงานให้ผลิตมากขึ้นอันนี้ผลิตน้อยลงเพราะโลกเขาไม่ต้องการและโบราณไปแล้ว
ค่ะ อ่า
ยังมีสินค้าใหม่ๆที่เป็นที่ต้องการเพราะฉะนั้นทูตพาณิชย์ต้องปรับบทบาทเป็นเซลแมนประเทศแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นหัวหน้าเซลแมนประเทศ
เป็นสแมนได้ไหมคะอ๋อโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
ในการที่จะต้องเดินหน้าบุกตลาดผมพาเอกชนเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศเยอะเลยครับไปทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่เรียกว่า MOU ขายได้เป็นแสนล้านในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเพียงแต่ว่าพอเซ็นสัญญาเสร็จบางที่ติดโควิด
อืม โอ้โห อ๋อ
มันก็เลยระงับไปหรือว่าชะงักไปแต่ตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อไปอันนี้ก็คือภาพรวม
ชะงักกันไปนิดนึงใช่ไหมคะ ค่ะอืม
ที่อยากจะให้เห็นภาพก่อนว่าเข้ามาและทำอะไรกับข้อ 2ตะกี้ปรับส่วนราชการอันที่2ก็คือเราจะต้องทำงานร่วมกับเอกชน
อ่ะทำอะไรอีกคะ ค่ะ
อย่างเข้มแข็งเพราะว่าเอกชนมีบทบาทสำคัญ เราจะทำงานของเราไปดุยๆแต่เฉพาะส่วนราชการไม่พอเพราะฉะนั้นหลักคิดรัฐหนุนเอกชนนำ
อ่า โอ้โห
จึงเกิดขึ้น
ค่ะ
เอกชนต้องเป็นพระเอกเหมือนการส่งออกเขาจะต้องเหมือนกับฟุตบอลเป็นทัพหน้าในการที่จะเลี้ยงลูกไปยิงประตู
ค่ะ
นะครับส่วนกระทรวงพาณิชย์
เป็นโค้ชเหรอคะ
รัฐบาลก็เป็นแบ็ค
อ๋อ
คอยที่จะกันประตูให้
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับแล้วก็ช่วยส่งลูกไปให้เขายิงประตูทำเงินเข้าประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอ.พาณิชย์จึงเกิดขึ้น
อ๋อ ค่ะ
คือคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน
อ่า ค่ะ
ที่ทำงานร่วมกันมีรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นประธานมี สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแล้วก็มีสมาคมธนาคารไทยสมาพันธ์ SME
โอ้โห
แล้วก็อีกหลายฝ่ายรวมทั้งเกษตรกร
ค่ะ
ที่เข้ามาทำงานร่วมกันและเราประชุมทุกเดือน
ค่ะ
ปัญหาตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนปัญหาต้นทุนการผลิตสูงจนผู้ส่งออกส่งไม่ไหวปัญหาการติดขัดการเจรจาการค้าระหว่างประเทศอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเลยครับที่เราแก้ปัญหาให้ใช้วิธีทำงานก็คือว่าเอาปัญหาที่เอกชนยกขึ้นมา 1 2 3 4 5 15 ข้อแล้วเราก็สั่งการ
โอ้โห
ให้แก้ปัญหาเดี๋ยวนั้นถ้าอันไหนแก้ได้แก้ตรงนั้นแก้ได้5ข้อเที่ยวหน้าประชุมขึ้นบัญชีของเดิมไว้10ข้อเป็นการบ้าน
ค่ะ
แล้วก็มาเที่ยวหน้าเพิ่มอีก10ข้อก็เป็น20ข้อแก้ไปแล้วก็ทำทะเบียนไปอย่างนี้เพราะนั้นงานมันถึงรุดหน้าไปมากในช่วงที่ผ่านมาอันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้เห็นภาพ
อืม อืม โอ้ มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่เรียนให้เห็นภาพนะครับ
กันเกิดขึ้น นะคะโอ้โหดีจังเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการกันอยู่แล้วเห็นพาณิชย์จังหวัดเห็นทูตพาณิชย์เอ๊ะทำไมทำงานเชิงรุกจังเลยไม่ต้องแปลกใจนี่เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีที่อยากเห็นเซลแมนที่เรียกว่าทำงานเชิงรุกมากขึ้นดีกว่าจะสั่งการบนโต๊ะอย่างเดียวแต่ท่านจะต้องลงไปทำยังไงก็ได้ให้ของในจังหวัดของท่านน่ะขายได้
ครับผม ใช่ครับ ระบายออกไปได้
ระบายออกได้ของในประเทศของท่านสามารถส่งออกได้เพราะฉะนั้นเราเห็นภาพแบบนี้
ครับ ถูกต้องทั้งระบายในประเทศเซลแมนจังหวัดด้วยกันกับระบายไปยังเซลแมนประเทศให้ช่วยขายต่อ
โอ้โห โอ้โหอันนี้สุดยอดจริงๆค่ะนี่นะกลายเป็นการทำงานเชิงรุกอย่างแท้จริงทีนี้ไหนๆก็พูดมาถึงการขายแล้ว
ครับ
เชื่อว่าผู้ชมหลายๆท่านนะคงนึกถึงการขายผลไม้ช่วงนี้เนี่ยเป็นหน้าผลไม้กำลังฮอตฮิตทุเรียนโอ้โหกำลังมาเลยใช่ไหมคะ หลายคนก็เลยถามว่าเรื่องของราคาพืชผลการเกษตรณเวลานี้ท่านรัฐมนตรีคะเป็นยังไงบ้างหลายที่อาจจะดีหลายที่อาจจะไม่ค่อยน่าพึงพอใจนักตอนนี้เป็นยังไงคะ
ความจริงช่วง 2-3 ปีมานี้ต้องยอมรับว่า ราคาพืชผลการเกษตรเนี่ยดีเกือบจะเรียกว่าทุกตัว
อ
มันก็มีตืกต่ำมั่งในบางช่วงบางเวลามันเป็นเรื่องปกติเวลาทะลักออกมามากแต่ภาพรวมเนี่ยถือว่าดีทุกตัว
ม บ้างเป็นบางช่วง อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้แต่ตอนนี้นะครับข้าว
อืมอืม
ที่บ่นกันว่าเกวียนหนึ่ง 5-6 พันเนี่ยอันนั้นข้าวเปียก
ค่ะ อ่าอ่า
เพราะว่าข้าวจริงๆเวลาดูราคามันต้องดูราคามาตรฐานความชื้น
อ่าความชื้นพอดี
15% ความชื้นที่มาตรฐานมันถึงเอามาเทียบราคากันได้ทุกรัฐบาลแหละครับก็ต้องทำแบบนี้ตอนนี้ราคาข้าวก็ต้องถือว่ากระเตื้องขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ข้าวเปลือกเจ้าตอนนี้ผมไปดูตัวเลขทุกวันครับ 9,000 ถึง
โอ้
9,500 เกวียนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ข้าวหอมมะลิเกิน
ค่ะ
15,000 แล้วครับบางช่วงเวลานะครับ
อืม
13,000 14,000 15,000 15,500
ค่ะ
มันสำปะหลัง
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยบาทกว่า ทรงอยู่นานวันนี้ไป3บาท3บาทกว่าแล้วครับ
อืม โอ้โห ขึ้นมาเยอะค่ะ
ข้าวโพด เมื่อก่อน 6-7 บาท7 บาท8 บาทเมื่อไหร่ก็ชโยแล้วครับเดี๋ยวนี้ไป9 บาท10 บาท11 12 บาท
อืม
นะครับ
ค่ะ
ยางพารา3 โลร้อยเคยได้ยินวลีนี้ใช่ไหมครับบ่นกันมาประชดประชันหลายยุคหลายสมัยแต่ว่ามาวันนี้ไม่ใช่แล้วราคายางกระเตื้องขึ้นมากนะครับยางแผ่นดิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปกิโลหนึ่ง50 กว่าบางช่วง60 กว่า น้ำยางข้นบางช่วงไป58 59 60 61 62ตอนนี้หย่อนลงมาหน่อยเหลือ50ต้นๆเพราะว่า โควิดพอเริ่มซา การต้องการใช้ถุงมือยาง
อ๋อ
มันลดลงหรือว่าบางครั้งมาเลเซียที่เป็นตลาดใหญ่เราลดกำลังการผลิตลงมา
ค่ะ
เพราะติดโควิดมั่งราคามันเลยหย่อนลงมามั่งแต่ก็ยังอยู่ระดับ50กว่า
อืม
สำหรับน้ำยางข้นนะครับ ยางก้อนถ้วย
ค่ะ
คือ ขี้ยางที่ชาวบ้านเขาเรียกกันทำมากในภาคอีสาน แล้วก็ในภาคใต้ก็เริ่มทำเยอะขึ้นเพราะว่าไม่ต้องใช้แรงงานรีดเป็นยางแผ่น ตัดใส่กะลาแล้วก็รอ 2-3 วันรวมๆกันเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ใส่ น้ำยาแล้วก็ควักเอาไปขาย
อืม
อันนี้เนี่ยอดีตโล10 บาท
ค่ะ
12 13 คาอยู่อย่างนั้นนะครับหลายปีช่วงยุค3โลร้อยที่บ่นกัน
ค่ะ
วันนี้24
โอ้โห
25 บาทอีสานนี่มากกว่าปากใต้อีกปากนี่
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากให้ได้เห็นภาพนะครับ ปาล์ม เมื่อก่อน2 บาทกว่าก่อนผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยครับเดี๋ยวนี้5 บาท6บาท 7 บาท8
อืม
บาทบางยุคขึ้นไป9 บาท10 บาทขึ้นไป11 12 บาทแล้วก็หย่อนลงมาช่วงนี้ คือ ตอนนี้ก็7 บาท8 บาท
ค่ะ
9 บาทแล้วแต่กรณีอันนี้ก็ถือว่าราคาดีขึ้นกว่ายุคก่อนที่2 บาทกว่า 2-3 เท่า
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมผลไม้
เป็นยังไงคะตอนนี้
ตะกี้ที่พูดถึง
ราคาดีไหมคะ
อันนี้ก็ถือว่าราคาดีครับเพราะว่าเรามีมาตรการเชิงรุกเข้าไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นมือโดยเฉพาะฤดูผลิตปีนี้เนี่ยภาคตะวันออกเนี่ยผลผลิตจะเพิ่มขึ้นตัวเลขเดิมเนี่ยนะครับ 10% 11% แต่ว่าเอาเข้าจริงก็ไม่ถึงแต่ก็ยังเป็นบวกอยู่เพราะฉะนั้นเราใช้มาตรการเชิงรุกเข้าไปประชุมกับเกษตรกรกับลงกับผู้ส่งออกกับโลจิสติกทั้งหมดระบบการขนส่งแล้วก็คุยกับ
ค่ะ ค่ะ
รัฐมนตรีลาว
อืม
ผมคุยเองคุยกับรัฐมนตรี
ค่ะ
เวียดนาม
คุยด้วยตัวเอง
แล้วก็คุยกับทางการจีน ขอให้ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเปิดด่าน หรือว่าอำนวยความสะดวกเลนพิเศษให้รถขนส่งผลไม้ไทยเนี่ยข้ามแดน ลาวไปจีน
ค่ะ
ทางยุนนาน
ค่ะ
คุนหมิงซีกโน้นผ่านบ่อเต็นบ่อหานโหมฮั่นที่เขาเรียกภาษาจีนแล้วก็ผ่านทางขวาของแผนที่นะครับก็ผ่านลาวผ่านเวียดนามแล้วก็ไปที่จีน
อ๋อ ค่ะ
ทางซีกตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ไปด่านตงซิงโยอี้กวน
อืม
รถไฟผิงเสียงปิดปิดเปิดเปิดเพราะว่าเขาใช้นโยบาย zero COVID คือให้โควิดเป็นศูนย์จีนก็ประสบปัญหาอยู่มากแต่เราไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นมือ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมมือกับเกษตรกรผู้ส่งออกลงทุกฝ่ายแก้ปัญหารวมทั้งกระทรวงเกษตรในการที่จะเข้าไปดูมาตรฐานผลไม้นะครับ ออกใบ GAP คือใบรับรองให้แล้วก็ออกเอกสารรับรองโควิดให้
ค่ะ
ว่าปลอดเพราะว่ามีการควบคุมเข้มทุกขั้นตอนก่อนปิดตู้
ค่ะ
แล้วก็ขนขึ้นไป สิ่งที่เป็นประเด็นใหญ่ที่สุดที่เข้าไปแก้ปัญหาและประสบความสำเร็จทำให้ปีนี้ผลไม้เนี่ยเกือบจะเรียกว่าไม่มีปัญหาเลยไม่เห็นข่าวเลยใช่ไหมครับเพราะเราเล็งเห็นตั้งแต่ต้นว่าถ้าเราไม่ปรับรูปแบบการขนส่ง
ค่ะ ยังไงคะ อ่า
ผลไม้ไปตลาดใหญ่ที่สุดของเราคือจีนจีนนี่ 90% นะครับโดยประมาณ
ที่บริโภคผลไม้เราโอ
ที่เป็นตลาดส่งออกเรา
้
ที่เหลือก็กระปิดกระปอยประเทศนู้นประเทศนี้ละทั่วโลกครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่แก้ที่จีนเนี่ยผลไม้จะหลงอยู่เหลือนอยู่ในประเทศไทยเยอะกับข้อ2ถ้าเราไม่แก้ปัญหากระจายผลไม้ไปในตลาดในประเทศ ซึ่งเราทำสำเร็จมากมีตั้งการจัด
ค่ะ
ร่วมกับศูนย์การค้าจัดผู้ไปรับซื้อจัดกระจายจัดโกลเด้นมันเป็นเดือนทองสำหรับบริโภคผลไม้และรณรงค์ให้คนไทยบริโภคผลไม้การส่งออกไปจีนจึงเป็นหัวใจ สิ่งที่ทำ ปีนี้ก็คือมาตรการในการปรับระบบการขนส่ง เมื่อก่อนเนี่ยเวลาส่งผลไม้เราส่งไปทางเรือเนี่ย 52%
อืมโอ้เยอะเหมือนกันนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยเยอะมากกว่านั้นครับ
อ๋อก่อนที่อีกเหรอคะ
ใช่ครับส่งไปทางเรือ 52 ส่งไปทางบก 48 น้อยกว่านะครับ
โอ้ ค่ะ น้อยกว่าอ่า
แม้เรารู้สึกว่าส่งไปทางบกทั้งนั้นผ่านด่านนู่นเดี๋ยวติดด่านนี่
อ่าอ่า ความรู้สึกนะมันเป็นความรู้สึกของเรา
ใช่ครับแต่ก็เท่าๆกันเอาพูดง่ายๆ
พอๆกันครึ่งครึ่ง
แล้วก็ที่เหลือส่งทางอากาศ
ค่ะ
0.5% ผมก็ไปประชุมโลจิสติกทั้งหมดประชุมกระทรวงประชุมข้าราชการแล้วให้ปรับระบบ
เอ้า
ปรับจากที่จะส่งทาง เรือ
ค่ะ
52 ให้ไปเป็น 83%
โอ้ เพราะอะไรคะทำไมถึงต้องส่งทางเรือเยอะกว่า
เพราะ เราไม่มั่นใจว่าถ้าไปทางบกมากจะไปติดที่ด่านอีกหรือเปล่าการเจรจาเปิดด่านปิดด่านยังยุ่งยากมากแล้วก็ติดปัญหาแล้วก็บางครั้งพอขนไปเสร็จอ้าวด่านปิดเพราะไปตรวจเจอโควิดคันหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ เสียอีก
ที่เหลือยาวเหยียดหลายสิบกิโลเลยครับไปต่อไม่ได้ผลไม้ก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็ปรับไประบบทางเรือมากขึ้น
อืม อืม อืม
แล้วก็ เชิญ สภาผู้ส่งออกทางเรือเชิญเกษตรกรเชิญลงเชิญผู้ส่งออกมาคุยกันทำชิปเมนต์ทั้งหมดว่ามีกี่เที่ยววันที่เท่าไหร่ยังไงจนกระทั่งได้ตามเป้า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ นั่นหมาย
ที่เหลือเป็นเรื่องเจรจารายละเอียดแล้วว่าจะส่งวันไหนลงเรือวันไหน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ลดทางบกลงมา
นั่นหมายถึงว่าทางเรือมันเร็วกว่าไหมคะ
ก็
ไม่เร็วกว่าแต่สะดวกกว่า
ไม่ถึงกับเร็วกว่าแต่ แน่นอนถ้าลงเรือแล้วสามารถขึ้นท่าได้
อ่า
แล้วเราก็เจรจากับท่าเรือไม่กี่ท่า เขาพร้อมที่จะรับขอให้หาเรือได้ขอให้หาตู้ได้
<laughs> ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่เสียบปลั๊กที่จะให้ตู้เป็นตู้เย็นใช่ครับ
อ๋อให้ เก็บรักษาเอาไว้
ไปให้ได้ซึ่งเราทำสำเร็จ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าขณะเดียวกันทางอากาศ ก็เพิ่มจาก 0.5 ไปเป็น
ค่ะ
6-7-8% ผมก็ไปที่สนามบินเองครับไปดูเลยว่าเขาจะเพิ่มเที่ยวบินยังไงแล้วก็จับคู่ให้เจรจากันจองเที่ยวบิน
อ๋อ ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์แล้วก็เอกชนก็อำนวยความสะดวกสุดท้ายส่งไปได้
อืม
เรียบร้อยแต่ช่วงหลังพอเป็นอย่างนี้ด่านก็เปิดมากขึ้นเพราะเราเจรจาไปด้วยเราก็ส่งทางเรือไปด้วยเราเจรจาทางบกไปด้วย
ค่ะ อ่า คือในระหว่างที่ปรับเปลี่ยนแผนก็เจรจาทางบกเพื่อให้สามารถขนส่งทางบกให้ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ ถูกต้องพอหันมาส่งทางบกได้มั่งมันก็เลยยิ่งคล่องตัวขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นผลไม้ปีนี้ถึงรอดจะไม่เห็นเลยว่าเป็นปัญหาในภาพรวม
โอ้ ค่ะ อืม
นะครับอันนี้เกิดจากระบบการบริหารจัดการเชิงรุก
ค่ะ
แล้วก็เชิงลึก
โอ้โห
ของกระทรวงพาณิชย์ ที่ดำเนินการในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาผลไม้ปีนี้ก็ต้องถือว่าเนี่ยราคาก็ดีครับ
ใช่ค่ะ
ตะกี้ผม
ไม่เป็นไรค่ะ
มีเอกสารก็จะเห็นชัดเจนทั้งทุเรียน
ท่านดูได้เลยค่ะนี่ เป็นไงคะ
ภาคตะวันออกปีนี้เนี่ยหมอนทองนะครับปีที่แล้วเนี่ย117 เกรดส่งออกนะ
ค่ะ นั่นเลยส่งออกใช่ไหมคะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเมษามิถุนา135ถึง 150 บวก
โอ้โห
28%
ใช่เยอะมาก
เป็นต้นนะครับตัวอื่นก็ดีมีมังคุดหย่อนลงมาหน่อย
นิดหน่อย
มังคุดหย่อนลงมา
ค่ะ
หน่อยครับสำหรับปีนี้ของภาคตะวันออก
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันทะลักกันออกมาพร้อมทุเรียน
เออเออเออใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาเหมือนกันทุกปีมังคุดมาหลังทุเรียน
อ๋อแล้วทำยังไงคะ
ตอนนี้ก็เลยโดนทุเรียนเบียดตู้ส่งออกไปเพราะว่าทุเรียนมันขายได้ราคาดีกว่า
อ๋อ <laughs> คนก็เลยเลือกจะส่งออกทุเรียนมากกว่า
คนก็เลยหันไปส่งทุเรียนแล้วก็ยอมให้มังคุด
อ่ะไม่เป็นไรส่งได้น้อยหน่อย
แต่ว่ามังคุดก็ต้องมาระบายในประเทศมันก็เลยหย่อนลงไปหน่อยนะครับแต่ว่าทั้งหมดก็ยังถือว่าดีอยู่แล้วก็ตัวอื่นก็ราคาผลไม้ดีหมดครับเงาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สับปะรดนี่ก็บวก 25% ลิ้นจี่บวก
โอ้โห
17% ลิ้นจี่จักรพรรดินะครับเกรดส่งออกนะอันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ที่บอกจะเป็นปัญหาโอ้จะต้องมาช่วยกันซื้อมาช่วยกันขายเนี่ย
ค่ะเกรดส่งออกค่ะ ไม่เป็นปัญหา
บวก 140% ราคาปีนี้เป็นต้นนะครับครับ
โอ้โห บวกเยอะมากอันนี้คือราคาผลผลิตโดยเฉพาะพวกผลไม้แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรต่างๆซึ่งจริงๆเป็นไปในทิศทางที่ดีมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะนี่ก็คือการทำงานเชิงรุกและเชิงลึกอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกเดี๋ยวขออนุญาตเบรกกันสักครู่
อ๋อครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาได้มาคุยกันต่อเพราะว่ามีหลายเรื่องอย่างเรื่องประกันรายได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญจะทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรสามารถอยู่ได้ในช่วงภาวะที่มันอาจจะไม่ได้คล่องนักในการที่จะระบายสิ่งของต่างๆเหล่านี้นะคะเดี๋ยวก่อนจะไปเบรกยุ้ยฝากสักนิดนึงค่ะ 022769717 022769721 ท่านโทรเข้ามาได้อยากจะฝากคำถามถามอะไรท่านรองนายกนะคะและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ถามมาได้เลยรวมไปถึงทาง Facebook Live ที่ติดตามอยู่ตอนนี้ก็สามารถถามมาได้เดี๋ยวเบรกกันแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
SME หัวใจสำคัญของเศรษฐกิจประเทศ ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างงานและกระจายรายได้ ซึ่งรัฐเร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการในการบรรเทาปัญหา และฟื้นฟูธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ช่วยสร้างความพร้อมให้แข่งขันได้เมื่อฟื้นตัว และปรับสภาพแวดล้อมทางธุรกิจให้เกิดความสะดวกแก่ SME เพื่อกลับมาเติบโตได้ในระยะยาวอย่างยั่งยืน
ความก้าวหน้าในการดำเนินการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ 10 พื้นที่ชายแดนเป้าหมาย จากการเป็นชายแดนด้านการค้าที่ตั้งอยู่บนแนวระเบียงเศรษฐกิจ การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ 10 พื้นที่ชายแดนจะช่วยกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาค ยกระดับรายได้ และคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมีความก้าวหน้าไปแล้ว70%และจะทยอยแล้วเสร็จภายในปี 2565
ยุทธศาสตร์ 20 ปีการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งมีอะไรบ้างครับ
อ๋อ ก็ต้องยกระดับคุณภาพการเกษตรและการท่องเที่ยว ส่งเสริมผู้ประกอบการเศรษฐกิจชุมชนและ SME ก้าวสู่สากล นำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาใช้ในภาคการผลิต ทำน้อยได้มาก พัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษชายแดนใต้ และเตรียมความพร้อมประชาชน สู่เมืองอัจฉริยะน่าอยู่ไงคะ
โห ทำได้ครบทั้งหมดนี้เศรษฐกิจไทยดีแน่
ดีแน่นอนค่ะ สร้างโอกาสสร้างชาติ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถของแรงงานไทย รองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC Model ต้นแบบการศึกษายุคใหม่ที่สร้างคนให้ตรงกับงาน มีเป้าหมายให้คนในพื้นที่ EEC มีทักษะดี มีงานทำ รายได้ดี สร้างโอกาส สร้างชาติ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
ถ้าคุณชอบใช้โซเชียลมีเดียและไม่อยากถูกหลอกถูกโกงในโลกออนไลน์ ท่องคาถาไว้ อย่า อย่า และอย่า อย่าเชื่อ อย่าไว้ใจง่ายๆ ให้ตรวจสอบข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อน อย่าโลภ อย่าเห็นแก่สินค้าราคาถูก หรือการชวนลงทุนที่ให้ผลกำไรมาก และอย่าละเลยข้อมูลข่าวสาร จะได้รู้เท่าทันมิจฉาชีพ เพื่อป้องกันไม่ให้เราถูกหลอกในโลกออนไลน์
การประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 2565 เพื่อขับเคลื่อนประเด็น เปิดการค้าเสรี FTA การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจโดยมีเป้าหมายสูงสุดเพื่อลดอัตราภาษีศุลกากรให้เหลือ 0% เพิ่มโอกาสส่งออกทั้งได้ตลาดใหม่และขยายตลาดเดิมให้กว้างขึ้น ไม่มีข้อจำกัดทางการค้าให้เป็นอุปสรรคในการควบคุมการนำเข้า หรือการส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ ยกเว้นสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพและความมั่นคงของประเทศ เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล เรื่องน่ารู้อยากเล่าให้ฟัง พบกันในช่วงรมต.ขอเล่า
กลับมาคุยกันต่อนะคะกับคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีนะคะอยู่กับท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะท่านรองนายกและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โหช่วงที่แล้วเนี่ยโหคน เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็ถามเรื่องราคาสินค้า ราคาปุ๋ย ราคาการส่งออกอะไรต่างๆ เหล่านี้ให้กำลังใจก็มีนะคะ บอกว่าอยากให้การส่งออกของไทยขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้ทิศทางมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรีคะเรื่องการส่งออกเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ การส่งออกประเทศไทยนี่ถือว่าดีมาก
ค่ะ
แม้ว่าเราต้องเผชิญกับโควิด
อืมอืมใช่ค่ะ
ซึ่งมันควรจะเดี้ยงนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ควรจะส่งออกไปได้แต่มัน
ใช่
มหัศจรรย์ มหัศจรรย์เพราะระบบการบริหารจัดการกรอ.พาณิชย์ที่ผมพูด
ค่ะ ที่เป็นร่วมกับเอกชน
เราทำงานกับเอกชนจับมือกันแน่นเกษตรกรด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นสินค้าเกษตรถ้าส่งออกไม่ได้ ราคาเป็นไงครับมันจะล้นอยู่ในประเทศและราคาก็จะตก
ก็จะต่ำลง
นะครับเพราะนั้นการเร่งรัดการส่งออกเป็นประโยชน์หลายคนไม่เข้าใจบอกว่าพ่อค้าส่งออกก็รวยสิครับถ้าส่งออกมันไม่ใช่
อ๋อ เป็นยังไงคะกลไกอันนี้
พ่อค้าส่งออกก็ต้องรวยแน่ถ้าเขาส่งออกก็ทำธุรกิจเขาต้องมีต้นทุนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปเซ็นสัญญาขายของแต่ สินค้าหลายชนิดเช่น พืชเกษตร
ค่ะ
ถ้าส่งออกไม่ได้ ราคาตกเพราะนั้นการส่งออกก็คือช่วยเกษตรกรในบั้นปลายแล้วก็ทำให้ได้เงินเข้าประเทศเศรษฐกิจหมุนเวียน
อ่า
สำหรับสินค้าอุตสาหกรรม ถ้าส่งออกไม่ได้โรงงานอุตสาหกรรมก็ไม่รู้จะขายใครทำมาก็ขายเฉพาะในประเทศขายต่างประเทศไม่ได้คนงานก็ไม่มีงานทำโรงงานก็ต้องปิดไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ใช้แรงงานก็ได้รับผลกระทบ นะครับเงินเข้าประเทศไม่มีแล้วจะเอาเงินไหนมาสร้างสะพานถนนหนทางไฟฟ้าประปาช่วยพี่น้องประชาชน จะมาทำประกันรายได้จะมาทำอะไรต่อมีอะไรตั้งเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการส่งออกไปไม่ได้มันกระทบหมดแล้วก็เศรษฐกิจที่โตอยู่ทุกวันนี้ในช่วงโควิด3 ปีมาเนี่ย การส่งออกคือพระเอกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพราะเราเพิ่งท่องเที่ยวยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
โทษท่องเที่ยวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดโควิดมันจะให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาก็ไม่ได้แต่ตอนนี้ท่องเที่ยวจะเริ่มเข้ามาช่วยแล้วแต่การส่งออกก็ยังเป็นตัวยืนอยู่
อ่าอ่าอ่า ใช่ ค่ะ อืม
ปีที่แล้ว ปี 64 เราทำเงินจากการส่งออก
ค่ะ
8.5 ล้าน ไม่ใช่ 8.5 ล้านบาทนะก็ 8.5 ล้านล้านบาท
ล้าน โอ้โหนี่กำลังรอลุ้นเลยค่ะว่า
ถูกต้องครับแล้วก็
8.5 ล้านล้าน
ตัวเลขประเทศเราเนี่ยเป็นบวก
ค่ะ
17.1% มีแต่คนบอกว่าโควิดอย่างนี้มันจะบวกได้ยังไงบวกไปแล้วครับ
อืมอืม อืม
แล้วก็ปีนี้แค่5 เดือน ทำเงินเข้าประเทศแล้วเนี่ย4 ล้านล้านแล้วครับ
นี่แค่5 เดือนเองนะคะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นปีนี้ต้องเกิน 8.5 ถ้าตัวเลขเป็นไปตามบัญญัติไตรยางศ์ตามนี้แล้วก็นี่ก็บวก
ครึ่งหนึ่งของปีที่แล้ว แน่นอน ค่ะ
12.9% เพราะฉะนั้นทุกอย่างเดินหน้าได้เพราะว่ากรพาณิชย์เราจับมือกันแน่นในการขับเคลื่อนตัวเลขทำเงินเข้าประเทศ
อืม อืม
นะครับแล้วก็การค้าชายแดน ที่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเลขการส่งออกอันนี้ก็ทำเงินเข้าประเทศเยอะเลยครับ
อ่ะเป็นยังไงคะอันนี้ ค่ะ
ผมมีตัวเลขมาเพราะเพิ่งแถลงไป
ได้ได้ค่ะได้เลยค่ะอ่า
ตัวเลขการค้าชายแดนอย่างน้อยกับ4ประเทศที่
ค่ะ
ชายแดนติดบ้านเราเมียนมา
อ่า
ลาวกัมพูชามาเลเซีย5 เดือนแรกปีนี้เพราะตัวเลขเดือนที่6ยังไม่ออก
<laughs>
บวก 17.24% บวก
อืม
17 บวกเกือบ 20% นะครับ
ถือว่าดีมากเลยนะคะ
เงินเข้าประเทศ 267,000 กว่าล้าน 267,000 กว่าล้านนะครับจากการส่งออกอย่างเดียว
อันนี้คือเฉพาะชายแดน
เฉพาะชายแดน4ประเทศเท่านั้น
อ๋อ
เพราะอะไรถึงตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้เพราะเราไปเร่งเปิดด่าน
ค่ะ อืม
พอเจอโควิดประเทศไทยมีด่านรอบบ้านเนี่ย97 ด่าน ปิดไปเยอะมากตอนนี้ไล่ทยอยเปิดขอความร่วมมือเมียนมาขอความร่วมมือลาวมาเลเซียเดี๋ยวนี้ ชายแดนมาเลเซียกับไทยมี9ด่านเปิดหมดแล้วครับ
ค่ะเปิดหมดแล้ว
ไปเจรจากรม การค้าระหว่างประเทศของเราช่วยเจรจากรมการค้าต่างประเทศแล้วก็จังหวัดก็ร่วมมือกระทรวงมหาดไทยก็ช่วยทุกฝ่ายก็ช่วยกัน ทางฝั่ง ลาวทางฝั่งภาคอีสานทางภาคเหนือภาคตะวันตก เปิดหมดตอนนี้เปิดไป59ด่าน
โอ้โห
จาก70กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เปิดไปเยอะเดี๋ยวจะทยอยเปิดอีกครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยทำให้ตัวเลขการค้าชายแดนมันทะลุทะลวงคนไทยพร้อมค้าขายอยู่แล้ว
อ๋อ ก็จะให้ครบ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจมันถ้ามันหย่อนลงมานี่ก็อยากจะไปขายแต่คนไทยมันไม่พอแล้วครับก็ต้องไปขายพม่าขายลาวขายกัมพูชามาเลเซียอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากพืชเกษตรก็เดินหน้าได้ไม่กี่วันมานี้แป้งข้าวเจ้า
ค่ะ อืม ค่ะเป็นไงคะท่านรัฐมนตรี
เราขายให้มาเลไม่ได้มา20 ปีเกือบ
โห เพราะอะไรคะ
ตอนนี้มาเลอนุญาตแล้วครับ
อ๋อ
อนุญาตให้ไทยส่งออกแป้งข้าวเจ้าได้แล้วเพราะเราเจรจา ตื้อไปตื้อมาตื้อมาตื้อไปเอกชนมาร้องกระทรวงพาณิชย์ตอนประชุมกรพาณิชย์ที่สุไหงโกลกที่
ค่ะ ค่ะ
นราธิวาส2 ปีเราแก้ปัญหาจบ
อืม
ตอนนี้ส่งได้แล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ขอเรียนให้เห็นผลไม้ก็
ส่งได้แล้ว
ส่งไปชายแดนได้เยอะอันนี้ก็ทำให้ราคาผลไม้ก็ดี
ค่ะ
น้ำยางข้น
ค่ะ
ยางพารา พืชผลการเกษตรตัวอื่นมีผลทั้งนั้นแหละครับ
อืม ใช่ค่ะ
ที่จะตกทอดมาถึงต้นทางคือเกษตรกรและก็ผู้ใช้แรงงานให้โรงงานอุตสาหกรรมเดินหน้าต่อได้
อืม โอ้โหนี่คุณผู้ชมที่ติดตามรายการผ่านทาง Facebook ก็พูดถึงเนี่ยการค้าชายแดนช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศได้เป็นกำลังใจให้กับท่านจุรินทร์ด้วยในการทำงานนะคะ
ที่สำคัญอีกอันยังไม่ได้พูดตะกี้
อะไรคะ
ราคาพืชผลการเกษตรสมมุติว่าถ้าวันไหนมันเกิดตก
ทำยังไงคะ
รัฐบาลนี้ โดยกระทรวงเกษตร และกระทรวงพาณิชย์จับมือกัน ทำโครงการและนโยบายที่ผลักดันกันมาตั้งแต่ต้นรัฐบาลพวกผมก็ขอให้ใส่เป็นนโยบายรัฐบาลตอนนี้ท่านนายกกรุณาใส่เป็นนโยบายรัฐบาลแล้วและเดินหน้าแล้วปีที่3 ประกันรายได้
ค่ะ อ๋อ
คือแปลว่าถ้าพืชเกษตรดีไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้าวันไหนตกมีประกันรายได้คอยช่วย
มีมาตรฐานราคาอยู่
ใช่ครับเช่นข้าวเปลือกเจ้าถ้ามันประกันที่เกวียนละหมื่นถ้าต่ำกว่าหมื่นเรามีเงินชดเชยให้
ค่ะ ค่ะ อืม
ยาง สมมติว่าน้ำยางเราประกันที่กิโลละ57 บาท
ค่ะ
ถ้าวันไหนลงมา56เราชดเชยให้บาทนึง
อืม
ถ้าลงมา55ก็2 บาทถ้าลงมา10 บาท47ก็ชดเชยให้10 บาท อันนี้เขาเรียกเงินส่วนต่างจากประกันรายได้
ค่ะ
และไม่มีทุจริตหายหกตกหล่นเพราะโอนเข้าบัญชีตรง ผ่านธกส.
ค่ะ
ให้เกษตรกรโดยตรงไปถึงเงินเข้าไปอัปเดตสมุดเบิกตังมาได้
อ่า
อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นประกันรายได้ที่ทำให้พยุงชีวิตเกษตรกรมาในช่วงระยะเวลา3 ปี
ค่ะ
นี่ทำมา3 ปีแล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเสียงตอบรับ
ก็ เสียงตอบรับก็ดีมาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยพยายามผลักดันแล้วก็สามารถช่วยเกษตรกรได้เยอะเช่นยาง
ใช่
ยามราคาตกเนี่ยมีเงินชดเชยนี่ไปช่วยพยุงชีวิตและเมื่อก่อนเนี่ย การช่วยเหลือของภาครัฐกับเกษตรกรผู้ปลูกยางปลูกปาล์มหรือว่าเกษตรกรด้านอื่นที่ทำกินอยู่ในที่ดิน ของรัฐ จะ ไม่ได้รับการอนุญาตให้ดูแลเพราะว่าถืออยู่ในที่ดินของรัฐแต่บางครั้งโทษชาวบ้านไม่ได้เพราะชาวบ้านทำกินมาก่อนป่าสงวนไปครอบทีหลังเพราะเจ้าหน้าที่สมัยก่อนไปขีดบนโต๊ะ
อ่า ใช่ ค่ะ อ่า อ่า
ขีดเสร็จประกาศพอประกาศอ้าวที่ชาวบ้านมีโฉนดมีที่ดินทำกินกลายเป็นที่ป่าไม้ไปแล้ว
อืม
ผิดกฎหมายคนพวกนี้จะไม่ได้รับการดูแลแต่เราผลักดันจนกระทั่ง
ค่ะ
ชาวสวนยางที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้รับเงินชดเชยส่วนต่างจากประกันรายได้ที่เรียกว่าพวกที่ถือบัตรสีชมพู
ค่ะ
ก็ได้รับเงินส่วนต่างนี้ด้วยเพราะนั้นรัฐบาลนี้เนี่ยดูแลเกษตรกรเยอะมากครับ
อ่า
ประกันรายได้ เฉพาะเงินส่วนต่าง5ตัวข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเนี่ย
ค่ะ
3 ปี 200,000 กว่าล้าน
โอ้
เฉพาะส่วนต่างนะครับ แล้วก็ยังมีมาตรการคู่ขนานเช่นยามที่
อ่ะ เป็นไงคะ
ข้าวออกเยอะ ปาล์มออกเยอะยางออกเยอะก็จะมีมาตรการให้ไปชะลอขายไปเก็บไว้อย่าเพิ่งขายและจ่ายเงินช่วยเหลือให้ค่าดอกเบี้ย
อ๋อไปฝากไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็ 2-3 หมื่นล้าน ที่ช่วยไป3
อืม
ปี
ค่ะ
นอกจากนั้นข้าวยังมีพิเศษอีก ปลูกข้าว1 ไร่ได้เงินพิเศษ1,000ที่เรียกว่าไร่ละพัน
อืม ค่ะ
ไม่เกิน20 ไร่รายนึงไม่ก็เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่